สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะจ๊ะ จิตาภาเปิดภาพความทรงจำ สี่ ปีผ่านไป เรื่องราวไม่เหมือนเดิม จากเดินจับมือสู่รถเข็น เผลอแป๊บๆก็เริ่มโตกันจนตอนนี้แม่จะอุ้มไม่ไหวแล้วสำหรับคู่แฝดชายหญิง น้องโอบน้องอารี ลูกแม่จ๊ะ จิตาภานางเอกดังช่องสาม และสามีผู้จัดละครชื่อดัง เอิร์น ทิติพัฒน์ ซึ่งตอนนี้น้องโอบน้องอารีอายุครบ สี่ เดือนแล้ว แถมหนักกันคนละ เจ็ด กิโลกว่าแล้วจ้า เรียกได้ว่าเติบโตสมวัยพัฒนาการดีสุดๆ ล่าสุดแม่จ๊ะพ่อเอิญพาลูกแฝดไปเที่ยวเขาใหญ่ ย้อนภาพแห่งความทรงจำช่วงเวลาแต่งงานเมื่อ สี่ ปีก่อน พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่ความหมายชัดเจนว่า ตอนนั้นและตอนนี้ณสถานที่เดิม แฮชแท็ก โอบอาลี ด้านผู้จัดเอิญก็เผยความในใจสั้นๆว่า เปลี่ยนจากเดินจับมือเป็นรถเข็นคนละคัน ช่างเป็นช่วงเวลาโมเมนต์แห่งความสุขจริงๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ